โควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่เป็นเมืองท่องเที่ยว ทำให้ผู้คนมากมายต่างตกงาน ขาดรายได้ จำเป็นต้องกลับสู่ภูมิลำเนาอย่างเคว้งคว้าง ถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะกลับมาดำรงชีวิตแบบดั้งเดิม เกษตรผสมผสานแบบพึ่งพาตนเองได้ ด้วยสำนึกรักบ้านเกิด สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุวรรณรอดฟู อายุ สามสิบเจ็ด ปี เป็น Young Smart Farmer จังหวัดระยองปี สองห้าหกสี่ ผมเรียนเกษตรมาตั้งแต่ ปวช ปวส จนจบปริญญาตรีสาขาวิชาส่งเสริมการเกษตร ปี สองห้าสี่เจ็ด เป็นนายกอกทหน่วยสุโขทัย และในปีเดียวกันได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หลังจากที่เรียนจบก็ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับการเกษตร ทำงานโรงงานแล้วก็ผันตัวเองมาทำกิจการเล็กๆในจังหวัดระยอง จนมาถึงปี สองห้าหกสาม ช่วงต้นปีก็เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ผมต้องกลับมาทบทวนใหม่ว่าอาชีพที่ทำอยู่นั้นมันยังไม่มีความมั่นคงในชีวิต จึงตัดสินใจซื้อที่ดินสามไร่ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นโซนสันทนาการ สระน้ำ ที่อยู่อาศัย ปศุสัตว์ และสวนผลไม้ ผมแบ่งเวลามาทำวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง มีช่อง YouTube และเพจ Facebook ชื่อว่าหลังบ้านสีเขียว โดยกิจกรรมทุกอย่างจะเป็นแบบเกื้อกูลกัน
ปุ๋ยต้นไม้ได้จากมูลสัตว์ อาหารสัตว์ได้จากพืชผักผลไม้ค่ะ
เรามีฟาร์มเล็กๆ ชื่อว่าฟาร์มพอเพียง มีไก่ไข่ห้าสิบตัว หมูป่าห้าตัว ห่านห้าตัว เป็ดเทศสิบตัว และปลาอีกหลายพันตัว ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ปั๊มน้ำจากบ่อบาดาลไปใช้ในครัวเรือน และพื้นที่สวน ทำหน้าที่เหมือนเส้นเลือดฝอย หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ ปุ๋ยหมักชีวภาพที่ทำไว้ใช้เอง จะเติมลงถัง ดูดเข้าสู่ระบบการให้น้ำ และปล่อยกองทัพจุลินทรีย์สู่โคนต้น เป็นการผสมรวมภูมิปัญญาและเทคโนโลยีอย่างลงตัว การป้องกันสารเคมี ปลูกไผ่และไม้ป่า ขุดคลองเป็นแนวกันชน เมื่อไร้ซึ่งสารเคมี สิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ก็จะมาอยู่อาศัย เช่นไส้เดือนจะถ่ายมูลเป็นปุ๋ยอย่างไม่จำกัด แฝก ตะไคร้ หรือแม้แต่หญ้า เราก็ตัดใบคลุมโคน สร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนดิน จากการที่เป็น Young Smart Farmer จึงได้มีโอกาสร่วมกับเกษตรจังหวัดระยอง จัดอบรมผู้ที่มีความสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์ผสมผสานแบบพึ่งพาตนเองได้ และการสร้างบ้านดินด้วยตัวเอง จากงบประมาณที่พร้อมจะจ่ายตามกำลังทรัพย์ หนึ่งปีที่ผ่านมาเกษตรผสมผสานได้พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถพึ่งพาตนเองได้ ผมมีแม่ไก่ที่ออกไข่ให้กินได้ทุกวัน หว่านแหเพียงครั้งเดียวก็มีปลากินไปได้หลายมื้อ เดินไปริมรั้วก็มีผักให้เก็บกินได้ทุกวัน หรือแม้แต่จะไปขุดหัวมันในสวนก็มีมากมาย บุคคลต้นแบบของผมคืออาจารย์โจรจันได เจ้าของวลีชีวิตง่ายๆ ผู้สร้างกระแสการทำบ้านดินในประเทศไทย อาจารย์ยักษ์ดอกเตอร์วิวัฒน์สัญญกรรมธร ผู้ซึ่งน้อมนำศาสตร์พระราชาจากในหลวงรัชกาลที่เก้ามาสั่งสอนกับพวกเรา ความสุขของผมไม่ได้วัดจากมีเงินมากเท่าไหร่ แต่วัดจากจำนวนผู้คนที่ผมได้ถ่ายทอดความรู้ นั่นคือเป้าหมายการทำเกษตรของผม
หลังบ้านสีเขียวสวัสดีค่ะ